มันดราม่า
ร้องไห้อะไรนักหนาเนี่ยกะทิ
คนมันเสียใจนี่
เรื่องอะไรล่ะ แกก็บอกพวกเรามาสิ เร็วสิร้องไห้อยู่นั่นแหละ
เราเลิกกันดีไหม
ก็แล้วแต่หวาน
มันง่ายไปไหมอ่ะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะ ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนก็ดีกว่าแฟน ฟังหวานปะเนี่ย
หวานว่าอะไรนะ
ฟังหวานอยู่หรือเปล่า งั้นก็โอเคนะ เราเป็นเพื่อนกัน
ขอโทษค่ะ
ก็กลายเป็นความฝันฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคนจากฝันก็กลายเป็นมากกว่านั้นเมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใครแต่ใช่เธอ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้าง
ตั้งแต่เมื่อฉัน รู้จัก และฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉัน ต้องเปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่ฉันไม่เคยพบ เธอ เพราะสำหรับฉันแต่ก่อนความรักคือการคว้ามาแต่ในวันนี้ฉันเปลี่ยนความรักคือการให้ไป เพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ เพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ
มานี่มานี่มานี่
อย่าบอกกะทินะอย่าบอกกะทินะ
เฮ้ยดูอะไรกันอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะกะทิ
ภาพคุณดูหนังแล้วที่มันเอาให้ลูกมันไปไอ้หนึ่ง
นี่เธอเลิกยุ่งกับพีทของฉันได้แล้ว
แล้วทำไมอ่ะ
เธอรู้ไหมว่าฉันกับพีทเคยเป็นอะไรกันมาก่อน
ฉันไม่รู้อ่ะขนาดเธอยังไม่รู้เลยว่าฉันจะรู้ได้ยังไง
เอ๊ะ เอาเป็นว่าเธอเลิกยุ่งกับพีทก็แล้วกัน ไม่งั้นอ่ะเธอจะเจ็บตัวฉันไม่รู้ด้วยหรอก
กะทิข้อนี้ตอบอะไรอ่ะ
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเนี่ย
กะทิได้ยินฉันไหมเนี่ยข้อนี้ตอบอะไร
นี่มันกี่โมงแล้วอ่ะ เวลาจะหมดแล้วอ่ะ
กะทิได้ยินฉันไหมเนี่ยข้อนี้ตอบอะไร
เฮ้ยโทษทีข้อนี้เหรอ ก็นี่ไงข้อสี่การลงทุนต้องถูกจังหวะเมื่อโอกาสดีก็ พีทเรามีเรื่องจะคุยกับพีทอะ ที่พีทเปลี่ยนไปอะเพราะเราใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะ เพราะว่าคนคนเนี้ยทำให้เราเปลี่ยนไป
ไม่จริงอะพีท
เดี๋ยวนั่นแม่อยู่ดีเหรอ
ใช่อะ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
ไม่เป็นไรหรอกนะกะทิ ไม่ต้องเสียใจไปหรอก
ใจให้นะ
ใช่
ถึงแกหาแฟนใหม่ได้ง่ายๆอยู่แล้วแหละ ดูดิทิชชู่เต็มไปหมดเลย ไม่อายชาวบ้านเขาหรือไงเนี่ย
เต้ามือออก
ตั้งแต่เมื่อฉัน รู้จัก และฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉันต้องเปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่ฉันไม่เคยพบเจอ เพราะสำหรับฉันแต่ก่อนความรักคือการคว้ามาแต่ในวันนี้ฉันเปลี่ยนความรักคือการให้ไป เพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ เพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ